สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับเพียรกินแซ่บเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องจ้ะอ้าว <laughs> เจ้าเฮ็ดอีหยังไงข่อยจังสิยายจะมากินข้าวน้ำข่อยบ่
จ้ามื้อนี้ยาย
อัน มื้อนี้มื้อนี้จะมากินข้าวน้ำข่อยบ่ยายเมนูก็คือต้มต้มปลานิ่นก้อยปลานิ่นพ่อแม่พี่น้องคะผักขางเคียงเฮาหลายหลายหมักดินใหม่ก็มีถั่วผู้ก็มีถั่วฟักยาวก็มีหอมแดงก็มีพ่อแม่พี่น้องคะอุ้ยแบบแซ่บมาเด้อจ้ามากินข้าวในอีหลาทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวก็ได้ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอื้อ อื้อว่าต้องใส่ขวดพ่อขวดแม่มันเนาะ ชีวิตข่อยเบิ่งข่อยซีมตุ่มปลาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องแซ่บบ่ ห่วย เขาท่าตัวนี้ เพียดอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องครับบ่มีแนวถอนเฮ็ดจังได๋เนาะ งวกซ้ายงวกขวาหามีคนขามหัวมาจะมาแล้ววะยาย
ค่อยมาเด้อยาย
ใส่ว้ายขึ้นหน้าน้ำคือกันแท้ จะมากินข้าวน้องข่อยบ่
แม่แม่แม่ยาย
โอ้ยตักข้าวให้แน่มื้อนี้เจ้าอย่าวายข่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องคะก่อนสิกิน
มื้อนี้มีข้าวเจ้า
เพี้ยนกินแสบมันต้องจัดก่อนพ่อพี่น้องคะน้ำเก๊กฮวย โอ้ยแสบเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยตกมาคักๆ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินกันมากินข้าวร่วมกันโอ้พี่บอกถือพ่อแม่พี่น้องคะเลยเบรกนึง น้ำเก๊กฮวยจากแกง มายายมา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 เอ้า น้ำเก๊กฮวยยายเอ้ยมื้อนี้มีคนมาเขากล่องน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า น้องสาวค่ะเพิ่นมาอืมอีดา อู้ พ่อแม่พี่น้องคะขอกินข้าวแซ่บมันน้องสาวเขามากินข้าวนำอุ้ยรู้เดือด อืม จะเลยยายเด้อบ่ต้องฟ้าว ผัวจะว่ามาตัว
บ่ยายไปเฮ็ดงาน
เออเพิ่นไปเฮ็ดงานตัวเพิ่นอืมเพิ่นด้อยมาหาข่อยปีละเทื่อ หอมแขกแซ่บเด้อหนูอืมอืมน้ำเด้อ ถั่วผู้พิษอย่างเดียวพ่อพี่น้องคะมันต้องกินกับข้าวเหนียว ไปจัดข้าวเจ้าอู้เลือด อืม ปลาตึกนี่น้องน้องไก่ไก่พ่อพี่น้องคะ อืมเสียวหน่า สิบ้านแห้ให้เบิ่ง บ่ได้สร้างภาพพ่อแม่พี่น้อง อืม อืมโดดห้าง เยอะเลย เดี๋ยวงับของมานั่งเอายึดนั่งดีๆได้ไหม อืม อืมคือจอด
เจ้าเลี้ยงปลาบ่ยาย
เออขอยเลี้ยงปลานิ่นหั่นล่ะยาย
อืม
ปล่อยมาในปีนึงแล้วล่ะโตเพิ่นกำลังยังนี่ล่ะเขาก็ได้ก้อยสู่เจ้ากิน เมื่อหน้าจังหวันแหให้ พ่อแม่พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ส้มกัน อือหือ อืมมาครัวเนี่ย อืมกิน
สิบ่ายสามหนูบ่ยาย
ยัง
บ่
อืม ก็เดินงานจังม่วง
บ่ายสามมื้อนี้
อืม เวลายังหลายกินได้กินได้ มันเป็นหยัง อืม เอาค่ะเด้อเธอ อืม มะเขือปอแปะ มันจะปล่อยปลาโอ้ยเขากันครับความพี่น้องจ้ามาเด้อมากินข้าวในอีดาค่ะ ต้องไปฟังไทยฟังดาวโอ้ย บอกพิษบอกเถอะ อืม ตัวเอาด้วยเนาะ อืม ต้มปลา
เจ๊กับเขาวเสียบเนาะยายเนาะ
โอ้ย กับข้าวผัวหักผัวหลงเลยเนี่ย แบบห้าง กินกินกิน อืม สดจะเลยแม่
มันเรื่องไงเอ้ย
อืม
แต่ก็ดราม่าอีกเด้เนาะค่ะเนาะเป็นหยังคือใส่มือเพราะว่า
อืมอย่าบาให้ข่อยเด้อพ่อพี่น้องคะเจ้าอย่าบาให้ข่อยเด้อ ใส่ยุ่มยุ่มเอา
บ้านเฮาก็ใส่มือนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สลัดแบบไหนก็กินแบบนั้นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ถ้าไปกินได้หลายคนจังใส่สอนใส่ซ่อมเอาค่ะ ลาข่อยอีกแล้ว คือน่าเกลียดแท้ใส่มือหยุมก็สิว่าให้ข่อยอีกละยากเออ มา อืมปลาหนึ่ง ปลาบ่อนค่ะเพื่อนพี่น้องเออ ผักกาดดอก เอาให้หนู เอา ผักหลายหลายมันเนี่ย ขออนุญาตเด้อมื้อนี้ว่าสิไปเขาไปหาเฒ่าแก่อยู่รีสอร์ทพ่อพี่น้องค่ะ บังเอิญเพิ่นเลื่อนนัดกะทันหันกินข้าวนำเฒ่าแก่ เฒ่าแก่โทรมา ประมาณ เที่ยง ว่าโอ๊ยบ่ได้ไปดอกเด้อว่าซั่น ติดธุระ อืม ก็ได้นำมาตึกแหน้องเจ้าของพ่อพี่น้อง โอ้ย เอาอีกคนเด้อ น้ำเก๊กฮวย ว่าพี่น้องคะเลิศ เจ้าอย่าบายข่อยเด้อ เพี้ยนกินแซ่บมันต้องเป็นแบบ
ปลาจะมันมัน
อืม อืมมันเห็นบ่ เลี้ยง มันเป็นธรรมชาตินะคะพ่อพี่น้องคะอีดาเลี้ยง อันเอาหัวอาหารเกลือเพิ่น โตบักใหญ่ เมี่ยงมาจะกิน เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อืม มันนิ่มไหม อืม อือ ยุ่งกับน้ำผัก เบิ่ง เบิ่งกีดาจะกินให้เบิ่งเนี่ย อืม เลิศฮะ สับ
ขอบใจเด้อ
ยายแล้วไปถึงอันน่ะ ต้มปลา ให้ตัวนี้มาทางผีบ่ อ่ะเถอะเอา กินเด้อท่านผัวหายเมื่อแรงก็จะไปเถียงเพิ่น น่าจะมาเฮือนข่อยเนาะมาหาอยู่หากินเขาบ่หนึ่ง มาเที่ยวไรที่ไสกับบ่เปลี่ยน <laughs> มาหากินกับเขาเฮือนงูให้ข่อยจมเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
ยายเอ้ยสามปัวคนตายบิยาย
บ่
อืม
เพิ่นจะที่งานก็สั่งบ่
แม่นเฮ็ดงานทางยาย
อืมไปเทศถนน
อืม
อืมสามสิริตัดบีกบ่
พ่อแม่น้องเอ้ยข้อยก็ได้กินแต่กับยายเพียรกินแซ่บนี่แหละพี่พ่อแม่พี่น้อง
อืมงาม คือยังยาวเขาวนหนึ่ง ให้ข่อยจมเนี่ย บอกว่าเอาข้าวเหนียวมาเด้อ เฮือนนั่นนั่นอันเอื้อย นี่หุงข้าวเมื่อเช้าเออเมื่อคืนนี่ดื่มตื่นตื่นสวยนอนเดึกพ่อแม่พี่น้อง จ้าจ้านัดกันอะไร มาฮอดบ่ได้หยัง ความกินข้าวบ่เป็นกล่องพุ่นน่ะเบิ่งพ่อแม่พี่น้องค่ะเต็มนี่ตักของข่อยมา บ่แม่นกินมันสิแตก
เว้าแห้งแท้
มันพอแห้งบ่ล่ะ พุ่นน่ะแซ่บบ่
โอ้ยแซ่บแห้งขมอีลำเลยยายเอ้ย
ขมอำลำจังหน่อย
อืม
เว้าไปได้ก็บ่เครียดเนาะ
บ่ยายกินแล้วเฮาจังเว้ากัน
<laughs>
แม่นบ่พี่น้องยามนี้ด่าไปโดดค่ายามกิน
หน้ามุ่นอ่ะ <laughs> อืมปลาข่อยพ่อแม่พี่น้อง ฝนสิตกบ่
ป้าจะวอนได้เนาะยายเนาะ
อืม ซื้อเจ้าไม่ก่อยกินสู้ผัวจะกิน เป็นพี่น้องคะสวสู้ฟัง มากินข้าว <laughs> มากินทั้งข้าวรักทั้งปลาโคหดปลา
เพิ่นบ่ได้เว้าให้ข้อยดอก
เมื่อวานเนี่ยเอาบอกเมื่อ <laughs> บอกว่าเมื่อ สี่หน่วยหาหน่วยใส่ถุงหมักกระแดงเมื่อนอกเมื่อตำก่อนเพิ่นว่าให้ผัวเพิ่นกินเฮ้ยข้อยเบื่อหน่าย เนี่ยบ่มีแนวมาให้ข้อยกินเนาะเขายังมากินเฮือนข่อยเนาะ ข่อยพ่อจมได้ มื้อนี้บ่อีหลาบ่มีลูกค้าจ้า อืม เลยคิดอยากก้อยปลา เพื่อว่าเฒ่าแก่น่ะว่าจะให้ไปทำความสะอาดให้ อยู่บ้านพัก เราบ่ได้มาเอาหยากเรียกค่ะเขาเลยเลื่อน กลับมาคุณอีหลาก็เลย เอาแหบานน้องๆค่ะเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะคะ น้องสาวอยู่ไก่ต้นกล้วย อยู่หิมน้องสาค่ะพ่อแม่น้องค่ะ อืม ได้ปลาสองกิโลอีหลาก็ค่อยเบิด แต่ว่ากินบ่เบิดเด้อขอประทานโทษได้หลายพ่อพี่น้องค่ะก้อยปลาจานบางใหญ่สิไปกินเบิดโอ้ก็สิโพดโพบักโม่บักแตงบ่มีไผสิเลี้ยงข่อยได้ดอก เขาไปเอาคนบางคน อืม
เฮ็ดเนาะยายเนาะ
อืม ครับบ่
แซ่บแซ่บยาย
อืมขอบใจเด้อ
เป็นยายเด้อ
อืม อืมเบิดฮะ
ยาย ถ้าพ่อผัวจะบ่ตีเนาะ จะเฮ็ดกับข้าวแซ่บเลย
โอ้ยสร้างว่าเนาะ ผัวข่อยสิไปตีข่อยเฮ็ดหยังข่อยเฮ็ดกับข้าวแซ่บว่าสักกะรอเจ้าเด้
ยายเอ้ย ผมคุ้มตาพี่น้อง
คำนำเอาบ่
นะหูเด้อยายเอ้ยก่อนไปเฮ็ดงาน
ฮะ
เขาใส่ข่อยคักยายเอ้ย
จะทอดม้วนเป็นรสชาติแบบไร
ดำปื้อปื้อยายคือ
ดำปื้อๆเข้มพร้อมบ่
คือหน้าข่อยเลยว่าพ่อแม่น้องเข้ม
โอ้ยเนาะตัวนี้โตนะพ่อพี่น้องคะโดนๆเราจะสิมาเขาคลิปนำเธอหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามในเด้อค่ะ
ข่อย
เนี่ยตอนนี้โจรศาสตร์น้องสาวข่อยพ่อพี่น้องคะอืม
ฝากไอ้มากนี่เด้อจ้าฝากเอาเหรียญให้ข่อยแหน่ค่ะ
อืมมันที่โจรศาสตร์เขาเนี่ย
พอได้เฮ็ด
เขาลงทุนมากหลายพ่อแม่พี่น้องคะ มันมีผลความสำเร็จจากเถื่อแต่ว่าเขาก็สู้ต่อไป อืม อือฮึ บักซัวฟักง่าวพ่อพี่น้องคะ อันเนี้ย อืม อืม ดอกมันค่ะดอกประดินใหม่อืมเอามา มันริบหูค่ะ เอาตก แล้วพอไปอยู่หูอีหล่ะ อืม เพื่อพี่น้องเอ้ยสิบอกสู่ฟังเนาะโดนๆเดี๋ยวเพิ่นจะสิได้มาหาเทื่อหนึ่ง มาปัตตานีก็บ่จักอย่างไรพาบ่จะได้บุกฮู สิมาสู่ผัวเพิ่นกิน <laughs> เพิ่นบ่ได้ยินหูเพิ่นตึง หูเพิ่นก็จะเว้าเพิ่น <laughs> อืม หูตึงพี่น้องเราบ่ค่อยได้ยินดอกยาย หูจะฝาด <laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบอกว่าก็คือศูนย์แต่เด อืม ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดอุ้ยพุ่นน่ะ ยังหลุดลงจากหัว เขาจานยังก็บ่เบิด อืมตัดห้าง จะบาให้อีหลาเด้อค่ะเว้าหลาย เว้าความเพื่อนเพื่อความม่วนชื่นพ่อแม่พี่น้องค่ะ เวลามาเบิ่งคลิปอีหลาก็จะได้เออ แบบคนที่เงียบๆแบบคนที่เฮ็ดงานมาเมื่อยๆมาผ่อนคลายนำคลิปอีหลาเนี่ยก็จะว่าเออแล้วก็เฮ็ดคลิปดูดีเนาะโน่นนี่นั่นก็พอได้ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องค่ะ อีหลาก็พอได้เว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้หัวได้หยังกันเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าอีหลาผิดพลาดหม้องใดก็ขอประทานโทษได้หลายเด้อจ้ะ ถ้าไผบ่กินก้อยปลาก็เลื่อนผ่านได้นะคะบ่เบิ่งอีหลาก็บ่เป็นหยังค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะปิดคลิปมันต้องมาพ่อแม่พี่น้องค่ะ น้ำเก๊กฮวย เบิ่งนี่น้ำเก๊กฮวยนี่ กินอยู่บ่
ผัวบ่ให้กินค่ะ
ผัวบ่ให้กิน เฮ้ย ปลานั่นสิเอาจักโล
สองจ้ะเมื่อมื้อนี้
มึงแน่พ่อแม่พี่น้องคะปลาก็สิเอาสองโลเมื่อก้อยสู่ผัวเพิ่นกิน เจ้านี่คันบ่มีแนวใดแนวหนึ่งเขาเจ้าก็บ่อยากมาหาข่อยเนาะเจ้ายังยังแนวใดเนาะ หมู่บ้านเนี่ยบ่ฮู้มาจักหน่วย
หก
หมู่บ้านเอาบ่ฮู้เมื่อหกหน่วยมักละกอพ่อแม่พี่น้องคะต้นอีหลาปลูกไว้นี่ งามงามแปดเก้าต้นมีแต่หน่วยอ่อนตูนเอ็นเตนพ่อแม่พี่น้องคะ เรานี่คันบ่มีแน่แนวใดเราบ่มาเด้ พอเงินเราหลายก่อนสิปิดคลิปพ่อแม่พี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพียรกินแซ่บเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องให้ผู้หญิงผู้หญิงโตน้อยๆอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อจ้าให้ได้ ให้ได้ผ่านนำเพิ่นเลยค่ะจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องคะอีหลาเฮ็ดคลิปมาประมาณสองปีสิเข้าสามปียังบ่ทันได้ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องคะก่อนสิปิดคลิป คุณพ่อแม่พี่น้อง น้ำเก๊กฮวยแบบมีฟอง
ยายมันเหียยายเอ้ย
เอา ปากไข่หัวเจ้าพ่อแม่พี่น้องคะสวัสดีค่ะ
ดี